ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
อะไรวะ
พี่ขับรถ
ไอ้เหี้ยแม่งมาไอ้เหี้ยกูไม่เห็นพี่หลำไม่นึกถึงพี่หลำนะ
คือ
มันคือไอ้พี่เนี่ยนายกเนี่ยเขาคุยว่าเออ จ้างกระทืบฮิโรชิเท่าไหร่ไอ้โรดี้ก็บอกว่าฟรีครับฟรีครับก็แบบคุยแบบเล่นๆเนี่ยถูกป่ะ แล้วทีนี้นายกบอกว่าอะไรวะเขายังไม่ได้ขึ้นแก๊งแล้วโรดี้บอกว่า
อยู่ที่
ขึ้นแล้วบอกแล้วกันแค่เนี้ย
อยู่ที่เสื้อผ้าแป๊บนึงนะ
แล้วเขาทำไม
เขาก็นั่นแหละ
เขาก็ร้อน
บอกเออเขาก็ร้อนเจ้าไหมเจ้าไหมเขาก็ถามว่าชื่อแก๊งชื่ออะไรผมก็แก๊งเล็กเนี่ยแหละครับ
ไหนแล้วเขาคนไหนอะ
ไปแล้ว
ฮิโรชิฮิโรชิฮิโรชิ
ฮิโรชิ
อ๋อที่เขาจะมาขึ้นเซตใหม่เนี่ยเหรอ
เออเอาไหนไหมไอ้เหี้ย กูไม่นึกถึงพี่หลำนะไอ้เหี้ย
ย้ายดีกว่าครับแยกย้ายดีกว่า
ไม่เรื่องมันเกิดจากนายกนายกต้องเคลียร์งั้นอะ นายกต้องเคลียร์แล้ว เรื่องมันเกิดเพราะว่า story มันเริ่มต้นที่นายกอ่ะ
เพราะเราไม่ได้ท้าทาย
นายกห้ามนะครับนายกห้ามแล้วตามดูได้ครับนายกห้ามแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่พี่เคครับ
นายกบอกครับว่าเขาคุยครับ แต่ว่านั่นแหละครับ คือ วัยรุ่นหน้าใหม่ไฟแรงไงต้องเข้าใจ
ไม่แล้วเขาไม่คิดไม่ได้ยินที่นายกพูดเหรอแบบว่าพูดเล่นพูดหยอกเนี่ย เขาได้ยินไหม
เขาคุยกับนายกก่อน
เอาแล้วสมมติว่าซื้อเรื่องยังไงอ่ะผมได้ยินเรื่องจากนายกมาครับเนี่ยหรอ <laughs> นายกซวยปะเนี่ย
นายกน่าจะต้อง20-1ครับ
เออเพราะว่าอ่ะสมมติว่าซื้อเรื่องเราอ่ะเราก็จะบอกว่า ผมก็นายกเป็นคนพูดอ่ะเนี่ยทีเนี้ย สวย
ก็นายกก็ต้องลงไป20-1อ่ะถ้างั้น
อ่ะอย่างนั้นก็ได้งั้นให้เขารับกรรมไป
นายกไหวคือ
โอเค
ถ้ารถไม่ดับจับนายกไม่ได้อ่ะ
พี่เคพูดไป
น่าจะโดนอุ้มร้อยผมว่า
เอา
เขาอาจจะ
มาถึง
แบบว่าคนละธรรมเนียมกับเราหรือเปล่าเพราะเราอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่หลังๆนี่ก็เริ่มแบบคุยเล่นพูดคุยกันสนุกสนานถูกไหมก็ไม่ได้อะไร เออพวกออสตาร์อย่างนี้ด้วย
มันอย่าไปคิดมากครับไม่มีอะไร story มันเกิดจากนายกใช่
มันไม่
ธรรมเนียม
ขำอ่ะจริงๆมันขำๆนะถ้าผมว่ามองแต่ทำไมเดือดจัง
นั่นแหละเขายังไม่เข้าใจธรรมเนียมบ้านเรา
ผมพูดอ่ะผมพูดก็จริงแต่ว่าผมยังขำเลยถามพี่เคได้เลยผมยังขำอยู่เลย
ไว้เจอกัน
พี่ไม่ใช่กิจกรรมมาตอนตี 1หรอ
ไม่พี่ไม่ได้ซ้อมหรอก
ก็คือกิจกรรมเริ่มเลยเหรอ
A few moments later.
ไอ้ก้าวหน้ามันส่งอะไรมาไม่รู้เนี่ยฮิโรชิมาเลยเหรอกูจะรั่ว
เอาดีจริงปะเนี่ย
ไหนขึ้นมาดิ
สดมากก็เปิดเลยบอส
เปิดเฮียอะไร
เดี๋ยวคุยกัน
เขาดีๆไปมันไร้สาระไอ้เฮีย
ประเด็นคือมันเรื่องจากนายกไง เฮ้ยจะเอาใช่ไหมเนี่ย <laughs> ลืมรถเข็มขัดไอ้เหี้ยลุงพงษ์เลยแล้วเข็มขัดไอ้เหี้ย
เราใช่เหรอ
นี่ก็ปิวเลย
ผมไม่ทันสังเกต พี่สู้นีออนเลยผมว่าสู้ไหวอยู่
แรงไปเหี้ย อุ้ย
เว้ยนี่เลย
สวัสดีครับ
ว่าไงพี่
ว่าไงฟ้า
ไม่ได้มีอะไรกระหล่ำคนแก๊งเองมาเช็คคนของพี่อ่ะ
เออยังไงอะพี่
ไม่ได้ยังไงหรอกพี่อยากรู้เฉยๆว่าใช่แก๊งเองหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับใช่
อืม ก็แค่นั้นเนาะ
คือประเด็นคือมันมาจากนายกนะพี่เราก็พูดเล่นกันนะ
ไม่คือผมน้องผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปแบบไปแซวแบบตรงๆแบบนั้นครับ
เงี้ยฟ้าเราแบบยืนคนละจุดไง เราแบบเพิ่งมาไงเขาก็พูดอะไรกับเราก็ได้
อืม
ผมขอโทษแทนน้องจริงๆครับน้องมัน อาจจะติดเล่นผิดเวลา ขอโทษด้วยจริงๆครับ
ฟ้าคุยกันไหมฟ้า คุยกันไหม
อันนี้ก็คือแบบว่าไม่โอเคใช่ไหมครับที่ว่าผมพูดแซวใช่ไหมครับ
ไอ้บางคนอ่ะมันก็ต้องดูด้วย ว่ามันเล่นได้หรือเปล่า
เข้าใจพี่
อืมถึงจะบอกว่าอ่ะตัวเองเคย ไอ้น้องคนเมื่อกี้ถึงจะบอกว่าเคยอยู่ฮิโรชิที่นี่ แต่เอาจริงเรื่องขึ้นแก๊งก็ไม่เคยไปพูดให้ใครฟังนะ เรื่องที่จะกลับมาขึ้น
คือแบบ ตีนผมเพิ่งเหยียบประเทศอะแล้วผมต้องมาเจอคำพูดแบบนั้น พวกคุณก็คิดเอาว่าแบบมันรู้สึกไง
คือผมจะบอกว่าเจตนาของผมเนี่ยไม่ได้แบบว่า จะมาแบบกวนหรือว่าอะไรใครเลยคือ
พี่รู้สำหรับตัวกระหล่ำอะพี่รู้
อันเนี้ยพี่ก็ดูสภาพผมเองเนี่ยสภาพผมยังเป็นยังชุดอย่างนี้อยู่เลยหน้า
ครับเข้าใจพี่เข้าใจครับเข้าใจคือน้องผมอาจจะแบบว่าเห็นนายกพูดแบบว่าพูดหยอกพูดเล่นพูดมาไหนนะพูดเล่นปะเขาเหมือนพูดเล่นใช่ปะ
ใช่ครับพี่หลำเขาบอก
ก็นั่นแหละก็คิดว่าแบบว่า จะ ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันครับก็อาจจะผิดด้วยตรงนี้น้องผมอาจจะผิดด้วย
แล้วนายกมันมายุ่งอะไรวะ
ไม่คือผมแต่งตัวเสร็จใช่ไหมพี่แล้วผมออกมาจากร้านแล้วทีนี้ผมกำลังขึ้นรถเขาบอกว่าเอ้ยจ้างกระทืบชิโมชิหน่อย ถ้าจ้างเท่าไหร่ผมก็บอกว่าเอ้ยไม่หรอกครับ ทีนี้เขาบอกว่าไม่ได้ขึ้นแก๊งแล้วน้องผมก็พูดไปแซวๆแบบเหมือนพูดแบบแนวตลกตลกแบบขำๆกับนายกครับบอกว่าขึ้นแล้วบอกนะประมาณนั้นครับแล้วก็นั่นแหละก็มีปากเสียงกัน แต่น้องผมไม่มีเจตนาที่จะไปแซวอะไรแบบนั้นครับก็ นั่นแหละ ใช่
คือไม่คือน้องที่น้องฟังน้องพูดมาคือน้องมันไม่ได้แบบว่า อย่างที่พี่คิดอะที่ว่าจะมากวนตีนหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย นายกอาจจะพูดแบบแซวเห็นแซวได้มั้งอะไรประมาณเนี้ยครับ
จริงๆเขาขอโทษไปแล้วล่ะวอเตอร์
ป้าตัดสินใจ
ไม่ต้องอะไรหรอกว่า
เราแล้วแต่ป้า
โอเคครับกระหล่ำไม่น่ามีอะไรน้อง
โอเคครับโอเคครับพี่
ไปซีซี
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษแทนน้องนะครับ
ครับครับ
ครับ สวัสดี
ว่าไงน้องรัก
พี่มาเหรอพี่จะมาอยู่นี่เหรอ เย้
ไปไหน
เจเกิน
ไปไหน <coughs> รถใหม่อ่ะ
เจเกินทำไมพี่ฟ้าตึงยังอ่ะพี่ฟ้าตึงเกิน
เครียดนะ
สรุปยังไงไปคุยสภาเหรอ
พี่ได้
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
อะไรพี่
ขายเซนเดอร์ให้พี่หน่อยดิ
ไปได้
คนในแก๊งพี่ ไม่อยู่ตลอดเหรออยู่ในเมืองตลอดเหรอ ผมไม่ค่อยอยู่ได้อยู่ในเมืองตลอดอะแต่ก็อยู่
เบอร์พี่
อ่ะ
ส่งข้อความมาไม่อยู่เหรอ
มีเบอร์พี่แล้วนะ
ไม่พี่ให้คน
อะไรนะ
อยากขายอ่ะจะเอาไปขึ้นไม้อ่ะ
รถหลำรถหลำ คือผมอะ
ประมูลเหรอ
<laughs> นี่ครับไอเทสลาประมูลผมไม่ขับ
เย้
ไม่ใช่เทสลารถอะไรวะ GT
อยากลองแข่งอ่ะไหว
โอ้ไม่ไหวครับ
ไอ้บอสผมเข้ามาผมเบื่อเลยบอสเก่า
เลยคันนี้
อยากกับบอสใหม่
โอเคพี่
เดี๋ยวว่ากันน้อง
ได้พี่แต่พี่ฟ้าตึงมากเลยตึงเกินพี่ฟ้าตึงเกิน
เครียด
อ๋อโอเค เจอกันพี่เจอกันครับเดี๋ยวผมซีซีกัน
ขาย 20M ใครเอาวะ
ใช่
เอาผมซื้อเลย
ไอ้เหี้ย
โอเคพี่ครับครับพี่
ไปด้วย
โอ้โคตรเร็วอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะวะ เต็มแล้วเหรอ
เอา เฮ้ยเหลือนจังอะเฮ้ย
ฮัลโหลบอก
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ